เวทนี้เคยชกยัง
เคยแล้วครับ
ไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่ครับ
พอดีเราซ้อมอยู่ไหนอะ
เพชรยินดีครับ
เพชรยินดีเหรอมาอยู่ไหนนานแล้วเหรอ
ก็ไม่นานมากครับปีนี้ครับ
อ๋อปีนี้นะวันนี้118เกินได้เมื่อเช้าพอดี
สวัสดีครับ
เจอกับเจ้าสิงห์นี่เราเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเจอเมื่อเช้าถ่ายรูปไปไงความสูงความยาว
สูงกว่าหน่อยครับ
นิดหน่อยได้ลอยนะเราสูงเท่าไหร่อ่ะ
สูง175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
น้ำหนักปล่อยๆ58ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
17ครับ
เรามวยไงมวยฝีมือมวยเข่าหรือว่ามวยไง
มวยฝีมือครับ
แล้วไอ้สิงห์มันเป็นยังไงมันเป็นมวยประเภทไง
น่าจะมวยเข่าครับ
มวยเข่าดูคลิปมาแล้วนะวันนี้เอางัดอะไรไปสู้กับไอ้เจ้าสิงห์วันนี้
ที่สั่ง ฝีมือเหมือนเดิมครับ
ฝีมือเหมือนเดิมเราชกมวยมาถึง100ไหม
ไม่ถึงครับ
50นี่มีแน่นอน ผลงานล่าสุดเป็นไง
ชนะเมซัม
ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
118ครับเวทนี้
แล้วก็อีก2ไฟเป็นไง
ชนะเหมือนกันครับ
ชนะมากี่ไฟติดแล้ว
ห้าไฟต์ติดแล้ว
โอ้โหผลงานดีเป็นคนจากจังหวัด
สมุทรปราการครับ
อ้าวฝากให้ขับเชียร์หน่อยสมุทรปราการครับ
ฝากชาวพี่น้องสมุทรปราการเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
โอเคโชคดีครับ
ครับ
มา ไปดูเอาละแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับ
อยู่กับพี่ก้องนะเราวันนี้118โอเคไหมเวทนี้
ครับ โอเคครับ
เคยชกยัง
ยังเอ้ยเคยแล้วครับ
เคยแล้วสบายสบาย
ครับ
ซ้อมอยู่กี่วันซ้อมมา
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เราเป็นมวยฝีมือหรือมวยเข่าหรือมวย
มวยเข่าครับ
ก็เจอกับก้องฟ้าไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยครับ
เห็นคลิปก็ไม่เขามีอะไรบ้าง
เขาก็มีลูกค้าลูกอะไรครับเดี๋ยวไปแก้บนเวทีครับ
ค่อยยกต่อยกก่อนนะ
ครับ
เรา น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
วัย56ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
17 ปีครับ
ผลงานล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ชก วันที่23ครับ
ที่ต่างที่
ที่ราชดำเนินครับ
ระดับเนินเป็นไงผลงานวันนั้นเป็นไง
ชนะนอกยก3ครับ
แล้วก็ก่อนนั้นใน2ไฟเป็นไงบ้าง
ก็ผัดแพ้ผัดชนะครับ
อ๋อ3ไฟหลังแพ้กี่ทีแพ้2หรือแพ้1
แพ้1ครับ
แพ้1จะ5-2
แพ้หนึ่งอำนาจเนี่ย
แต่เวทนี้ไม่มีปัญหานะ
ครับ
ไม่ใหญ่นะ
ไม่ครับ
น้ำหนักไม่บีบกันวันนี้เกินอยู่เท่าไหร่จุดเท่าไหร่
7ครับ
จุดเจ็ด
ครับ
สบายสบายอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ยโสธรครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยยโสสวัสดีครับ
อย่าลืมเชียร์ผมนะครับในแรกนี้ครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายครับผม